จ้า อันกะสิเช้า เขากินเช้าเว้นแลงแม่นบ่
อันเช้าเที่ยงแลงหรือว่าแต่ยามเช้าเทื่อเดียว
ยามเช้า
ยามเช้าอย่างเดียวแม่นบ่
บ่ เจ้ารับผิดชอบไปเลย อันเขากินเที่ยงนำแม่นบ่
เช้าเที่ยงแลง สามคาบ
สามคาบพุ้นติ
โอ้ เอ้า เขาก็สิกินเที่ยงนำตัวเนาะ
เออ นั่นล่ะ สามคาบ
เช้าเที่ยงแลงเนาะ โอเค โอเค
แต่ว่ายังบ่ทันฮู้ว่าเขามีจักคน แต่ตอนไปน่ะมีสี่ เดี๋ยวแม่ไปเช็คกันเด้อ
จ้า จ้า
เดี๋ยวสิสั่งความไว้กับคุณเล็กเด้อ เดี๋ยวสิโทรมา
สวัสดีค่ะ
เช้าเว้นแลงล่ะ เจ้าคิดเมนูให้เขาเอง
จ้า หนูสิเฮ็ดแต่ละมื้อดอก
โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดียามค่ำค่ะพี่น้อง พากันได้หยังกินแลงเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ จะพาไปเลาะดูแดนเซอร์ซ้อมเต้นนะคะ พี่น้อง ตอนเนี้ยน้องเทนกำลังจะชวนยางพาไปเลาะนะคะ แต่มัดผมก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิว่า แต่แสดงว่าเขาบ่งาม
ไข่ดาวเดียว ไข่ดาว
แจ้งข่าวเหตุบ้านการเมืองค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคงจะเห็นในเฟซแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นในเฟซ เห็นในกลุ่มของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์แล้วเนาะค่ะ เอ้า สวัสดีบัญชาสันโดษค่ะ ลำเลียงไม้ไผเป็นพระเอกแม่ อ๋อ อันเก๊กกิตลาเป็นพระเอกจ้า สวัสดีลูกสาวค่ะ พี่น้องเห็นในเฟซอะเนาะพี่น้องเนาะ การกลับมาอีกครั้งของพระเอกนิสัยดีฮอดดี้ทวีศักดิ์นะคะ กลับมาร่วมงานกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ หลังจากที่ว่าไปทำธุรกิจครอบครัว
เจ้าจะเปิดประตูออกไปได้เหรอ
นะคะ พี่น้องค่ะ หลังจากที่ไปเฮ็ดธุรกิจครอบครัวได้พักหนึ่งแล้วก็พอดีพี่แม่นออกไป พอดีพี่แม่นออกไปแล้วก็พ่อก็เลยว่า ฮอดมาซอยพ่อแน่ ว่าซั่นว่าบ่มีพระเอกนะคะ พระแพนของวันนี้ สวัสดีน้องถุงทองค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ